ใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ
อ้าวเดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณเอกเดินมาตรงนี้หน่อยเด็กมาแนะนำหน่อยเด็ก แต่แก้ผมเกือบไปผิดห้องแล้วเขาผิดห้องแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เป็นอาจารย์คือเวลาถ้าอยู่ที่เนี่ยผมต้องเรียกเขาว่าอาจารย์
อ่า
เพราะตอนที่ไปอาจารย์ทศพลผมก็ไปมาหลายทีแล้วตอนนั้น
อ่า
นะก็ตอนเวลาเราเรียนเวลาเขาทำเราต้องเรียกอาจารย์ใช่ไหม
อ๋อเรียกอาจารย์เรียกอาจารย์ มาคือแม่ดูเสื้อเขามากระสูตรเดี๋ยวแม่ดูสูตร
มากระสูตรไม่จำไม่ได้ไงเจอวันก่อนผมเจอผู้เชี่ยวชาญ โอ้โหของคดีผมหัวบวมเลยผมไม่ทันเลย
ไปข้างในดีกว่าไป
ผมก็จะพูดเรื่องนั้นก่อนพูดเรื่อง คร่าวๆแบบเกี่ยวกับดาวเทคโนโลยีดาวเทียมแบบสั้นๆคร่าวๆเอ้ยจุดใต้ต่ำต่อนะเดี๋ยวเราไลฟ์เลยผมไปไลฟ์ของผมดีกว่าเนาะ
โอเคงั้นเดี๋ยวตามไปดูไลฟ์ของพี่หมอนะครับ
เอาจริงแล้วผมไม่ได้ค่อยสนใจคำนี้เท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นอาชีพเราอยู่แล้วแล้วเราก็ทำมานานมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยจะเรียกอะไรก็ได้สุดท้ายแล้วเราก็
นะ
พยายามทำให้ความจริงมันปรากฏจะปรากฏยังไงก็ตามอะครับจะปรากฏว่าถูกไม่ถูกยังไงก็ตามครับมันก็ ถือว่าเป็นหน้าที่ไปแล้วเพราะว่าทางพี่อัจฉริยะทาง DSI เองเนี่ยก็ขอให้ช่วยตรงนี้ถูกไหมครับ เพราะนั้นก็ไม่ได้สำคัญว่าจะใช้อะไรจะใช้คำว่าผู้เชี่ยวชาญหรือจะอะไรก็ว่าไปแต่ด้วยเอกสารแล้วเนี่ยเวลาเราจะขึ้นศาลหรือใดๆก็ตามครับคำนี้ค่อนข้างสำคัญ
ครับ
เพราะฉะนั้นทั้ง Certificate หรือว่า ประสบการณ์อ่ะก็ทาง DSI เองก็ขอทั้งหมดเลยนะครับซึ่งผมก็ให้ไปทั้งหมดอยู่แล้ว นี้มันมีประเด็นนี่แหละ แป๊ะซ้ามาถามประวัติพี่ไงคนก็เลยอยากรู้
อยากรู้ก็ได้แค่ใช่ไงเราอยากจะรู้ว่าแบบความเป็นมาเพราะว่าบางคนเขาก็ยังแคลงอยู่ว่าไม่รู้จักหรืออะไรแบบนี้ว่าพี่แป๊ะพูดชื่อแต่พี่เอกราชอะไรเงี้ยแล้วพี่เอกราชคือใครเพราะอยู่ในทีมของบ้านพระอาทิตย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคนก็เลยอยากรู้นะบางทีคนเรามันก็เหมือน
โอเค เดี๋ยวฟังสั้นๆสั้นๆนะก็ไม่ต้องไป
อ๋อจบแล้วสั้นแล้วพอแล้วยาวไปแล้ว
โอ้ยสั้นไป เดี๋ยวคนเขาก็ไม่คลายสงสัย
เอาว่ามา
โอเคครับ ไม่ต้องไปขุดแล้วกันนะคือการศึกษาสูงสุดของผมอะตอนนี้ก็คือปวสนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า เราชอบทางด้านนี้อยู่แล้วก่อนหน้าที่จะเรียนปวสเนี่ยก็คือรับราชการทหารนะครับแล้วก็ได้เป็นพลวิทยุก็คือแบกไอ้เครื่องวิทยุ PRC 77อ่ะไอ้ที่มีเสายาวๆอ่ะนั่นแหละก็เลยสนใจเรื่องสัญญาณเนี่ยมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เลยมาเรียนอิเล็กทรอนิกส์ต่อนะครับ ไปต่อที่ขอนแก่นแต่ไอการที่ไปต่อที่ขอนแก่นน่ะก็คือ โหมันเล่ามันยาวนะแปลซะอยากฟัง
ก็ข้ามไปเลยเอาขอนแก่นเสร็จแล้วไงต่อ
ขอนแก่นเสร็จแล้วก็ไปเรียนจบที่นั่นนะครับ ก็เรียน2 ปีจบปวสแล้วก็หลังจากปวสเนี่ยก็มา มีโอกาสได้ทำงานในกรุงเทพใช่ไหมครับแล้วก็ ชอบการเขียนโปรแกรม ทำ robot ทำแขนกลพวกเนี้ยครับตั้งแต่นู่นนะตั้งแต่20 ปีที่แล้ว
อืม
ครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับก็เริ่มจากประเทศอินเดียก่อนนะครับ
อ๋อพี่ไปที่อินเดียก่อนอินเดียเนี่ยจะเก่งเรื่องคอมพิวเตอร์มาก
ใช่ แต่ก่อนใช่แต่ก่อนใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันหลากหลายละ
อ๋อเหรอ
เออ ก็ไปอินเดียก่อนครับแล้วก็ไปสิงคโปร์ นะครับแล้วก็ไปจีน แล้วก็ไปอเมริกา ก็นั่นแหละคลุกคลีอยู่กับ เรื่องการพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยมาตลอดเลยแล้วก็ทำงานกับต่างชาติมาตลอดเลยนะครับก็ถ้าเกิดใครเป็นเขาเรียกอะไร add friend ผมบน Facebook อยู่แล้วเนี่ยก็จะเห็นแล้ว ในไทม์ไลน์ในรูปอะไรเงี้ยก็จะมีพวกนั้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็กลับมาเนี่ยก็คิดว่าเอออยากเปิดบริษัทแหละ ก็เปิดบริษัทมาตั้งแต่ปี 2012 มั้ง 2012มานี่แหละ 2011 2012 นี่แหละ กลับมาทำบริษัทเกมก่อน ทำทั้งเกมทำทั้ง ก็ถึงมีความรู้พวกตกแต่งภาพบ้างอะไรเงี้ย Photoshop อะไรเงี้ยก็ทำมาหมดแล้ว นะครับแล้วก็มาทำบริษัทพอมาทำบริษัทได้5 ปีก็เปิดอีกบริษัทหนึ่งก็นี่แหละ บริษัทปัจจุบันเนี่ยก็ทำซอฟต์แวร์ให้กับทางธนาคารแล้วก็ภาครัฐด้วย หลายกระทรวงอ่ะนะก็ทำมาตลอดเลย พอเราทำมาสักพักหนึ่งเนี่ยก็ พวกเจ้าหน้าที่อะไรก็คือจะรู้จักกันในแวดวงนี้แหละแต่ว่าพี่ยังจะไม่ได้เป็นคนแบบว่าชอบไปแบบ community แบบว่าไป เรียกอะไรอ่ะไปเข้าร่วมกับพวกแบบโปรแกรมเมอร์อะไรเงี้ยจะไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะรู้กันภายในวงการนี้นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะมาขอให้ช่วยบางเรื่องอะไรเงี้ย ที่จริงๆไปดูก็ได้เคยให้สัมภาษณ์กับอมรินทร์ตั้งแต่ก่อนคดีนี้อีกนะ มันจะมีประเด็นเรื่องของอะไรนะไอ อะไรวะบัญชีของประชาชน55 ล้านในเขาหลุดอ่ะ จำได้ไหมอันนั้นก็มีก็
อ๋อ จำได้ค่ะ
ไปช่วยเหมือนกันก็เข้าไปค้นหาว่ามันหลุดมาได้ยังไงอะไรเงี้ย เขาก็ ปกป้อง <laughs> ข้อมูลประชาชนได้แล้ว นะครับ
อ๋อ
เนี่ยก็ทำอย่างเงี้ยมาตลอดเลยแล้วก็20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือส่วนใหญ่แล้วก็จะมีงานบรรยายเกี่ยวกับด้านพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็บรรยายเกี่ยวกับ จริงๆมันเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกอะไรให้แรงบันดาลใจด้วยอ่ะที่เคยได้รับเลือกเป็น เขาเรียกอะไร ไอคอนอ่ะเหมือนกับตัวแทนของ เด็กวัยรุ่นในโครงการของ SCG มูลนิธิ SCG
ค่ะ
นะเขาเรียกว่าฝีมือชนคนสร้างชาติ
มาค่ะ
ก็คือทัวร์ไปทั่วประเทศเลยไปให้สัมภาษณ์แล้วก็น้องๆก็เหมือนกับ ให้แนวคิดให้แนวทางกับน้องๆเนี่ย เขาก็จะอยากเรียนพวกสายอาชีพว่าเราเรียนสายอาชีพมาเราก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของบริษัทได้เหมือนกันอะไรประมาณนี้แหละ อันนี้คร่าวๆนะที่เหลือก็ไปลองดูของคุณหมอธวัชชัยกัน มันมีอันนึงแป๊ะซะเดี๋ยวขอพูดประเด็นนี้ก่อนคือ มีคนคอมเมนต์เหมือนกันว่า หมายถึงว่า มาแจ้งพี่ทาง inbox กันนะว่า เอ้ยเนี่ยระวังแป๊ะซะนะมาสืบอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่ะจริงเหรอ
จะบอก งี้ครับว่า เราต้องแยกกันครับคือต่อให้แป๊ะซะจะมาสืบหรืออะไรก็ตามเนี่ยหรือใครก็ตามที่เข้ามาจะช่วยคดีนี้แล้วจะพยายามสืบหรือจะเอาอะไรก็ตามอ่ะผมจะบอกงี้ว่าหลักฐานที่มันเป็นวิทยาศาสตร์อ่ะต่อให้จะสืบหรือต่อให้จะเป็นฝั่งไหนก็ตามอ่ะมันก็เปลี่ยนพวกนั้นไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า
นึกภาพ วันนี้ที่แบบมาคุยกับแป๊ะซะเนี่ยก็เนื่องจากว่าก็มีหลายๆเหตุการณ์ที่เราต้องคุยกัน นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีงานทำร่วมกันด้วยนะครับ
โอ้ยคิดอะไรกันวะหากูไปสืบบ้าบอไอ้คนที่คิดมึงก็คิดอะไรอยู่โธ่
แต่ก่อน นี่ไงไม่ขึ้นเลย
ผมเป็นเพื่อนโม
ไม่ขึ้นเลย
ผมเคยพูดกับคนหลายๆคนไปแล้วพี่เอกต่อให้มีใครนะผมไม่รู้หรอกนะว่าใครเอาเงินแบบมาปิดปากกูไอ้แป้มึงเงินเป็นล้านหนึ่งแล้วหุบปากซะถามว่าเราอยากได้เงินไหมอยากได้แต่ถามหน่อยว่าไอ้โมมันจะมองไปยังไงวะว่ามันจะมองแป๊ะยังไงวะแบบ สุดท้ายมันไม่เหลือใครเลยมันจะต้องเสียใจไปไม่มีทางเงินนะอยากได้อยู่แล้วแต่ถามว่า
บอกอย่างนี้ ไปช้าอย่างนี้
สำหรับแป๊ะไปไม่เอาถ้าทำให้รู้สึกว่าคนแบบคนไทยทั้งประเทศแม่งสาบกูคนแบบแล้วพ่อแม่กูจะอยู่ไงกูอยู่ไม่เอามันจะไปสืบโอ๊ยยาอ่อนคิดอะไรบ้าจะไปสืบทำไมกูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี
คือ แต่ว่า แล้วก็อยู่โอ้โหเนี่ยพูดสลัวใช่พูดไม่ทันเลย
เหนื่อยไงไม่ได้เหนื่อยหรอก รำคาญคนที่คิดอะไรแบบนี้20 ล้านทำไมไม่เอามันไม่มาให้กูหรอกให้มันเอาไปสู้คดีมันโน่นไม่ต้องมาให้กูหรอก
แล้วจะบอกว่าวันที่
ไม่เอา
เดี๋ยวจะบอกแทนให้ที่ไงจะบอกแทนให้ว่าไอ้วันแรกที่คุยกับแป๊ะซาเนี่ยก็น่าจะหลังจากวันที่แป๊ะซาไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์นะ ก็คือจะบอกว่าก็เห็นเจตนาแป๊ะซาแล้วแหละ ก็ถือว่าเจตนาดีครับก็เลยพี่ก็เลยคุยด้วยมาถึงทุกวันนี้ ไม่ได้ยอก็เป็นเรื่องจริง
นั่นแหละเห็นไหมบอกก็ดีแล้วแหละเขาก็คงหวังดีกับเราแหละ